ำค่ะ อร่อยแหละถ้วยหนึ่งก็เต็มเปี่ยม คือคือเราทำซองใหญ่อะเนาะ ทำซองใหญ่เราไม่ทำซองเล็กค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เออเดี๋ยวนะสามทุ่มเท่าไหร่นะ ทุกคนเดี๋ยวสะเอ้ยสี่ทุ่ม สี่ทุ่มห้าสิบเก้าสี่ทุ่มห้าสิบเก้าเอ้ยยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสามห้าเก้าก็แม่หมดโปรนะ อย่ากดกันนะ หมดโปรใครจะสั่งก็สั่งตอนนี้เลยนะ เมื่อวานก็แพ็คให้เรียบร้อยแล้วของส่งเรียบร้อยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ นิดๆหน่อยๆก็ไม่โอ้ยนี่สั่งตลอดเลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะ สั่งโอ้ชุดนี้ถ้าไปที่โน่นนะ <laughs> ถ้าไปเที่ยวนี่นะ โอ้ย <laughs> ไปเที่ยวที่ไหนล่ะ ไปเที่ยวเลียบทางด่วนเลย <laughs> ไปแดนเลย ลูกทุ่ง ยุคเก้าศูนย์ไม่ต้องเข้าไปสุขุมวิททองหล่อไม่ต้องเข้าไปค่ะ ชุดนี้เข้าไปไม่ได้ อันนี้อยู่แถวชาน นี่ แถวชานนี่ ข้างๆบ้านนี่ คิม ใช่ค่ะ M U M U M A M สามแปดปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยใช้ได้ตั้งแต่เด็กแปดขวบนะคะ ปลอดภัยนะคะโมลีน่ามีสามไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ สอยได้นะคะ สอยได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน บอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าเป็น day cream เป็น night cream แล้วก็เป็นกันแดดเป็นรองพื้นอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าหมดเวลาแล้วแม่รีก็จะหมดเวลาก็คือหมดเวลาเด้อแม่ก็ จะต้องเอาราคาเต็มแล้ว เพราะว่าราคาเดิมไม่ได้เนาะครีมปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าแม่ลีทำครีมมาเนี่ยสามอ่ะดูสามสิบ กว่าปีแล้ว มันไม่ใช่ครีมเพิ่งทำเนาะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ ที่แม่ลีทำครีมเมอรีน่ามานะ ชุดนี้สวยแบบใสๆคุณน้ำฝน โอ้ยทองกวาว บ้านนาแล้วดูใส่แว่นอีก โอ้ยหมดสภาพ แต่มันต้องขายของอ่ะ มันไม่รู้จะคิดลุกอะไรไง แต่ต้องขายของอ่ะเนาะเราก็ทำตามลุคของเราไป สวัสดีทุกคนขอบคุณคุณน้ำฝนน่ารักจังเลยตามมาชมแม่ลีอีก อืม love นะ S O M สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็แอปเบลค่ะ แอปเบลด้วยดอก ดอกอะไรนะลืมไปแล้วดอกชบาชบาแก้ว นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะคุณน้ำฝนตัวนี้เลยตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลย ใช่ใช่ใช้คู่ได้ใช้คู่ได้เลยนะคะใช้คู่กันก็โอเคเลยคุณอรุณสวัสดิ์ใช้คู่ได้นะคะใช้คู่ได้ ทานี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยเมอรีนาเลิศค่ะ นะคะแก้ใช่ค่ะแก้ค่ะคุณน้ำฝน แก้ค่ะหรืออย่างนี้ก็ได้คุณน้ำฝนตอนตอนที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะตอนกลางคืนเราอัดคู่ นะอัดคู่แต่ตอนกลางวันเราเล่นตัวนี้ตัวเดียวแค่นี้คือจบมันจะได้เกาะแป้งมันจะได้เกาะแบบแม่เนาะแล้วมันก็จะได้ไม่เป็นไม่เขาเรียกอะไรอ่ะตอนกลางคืนมันล้ำลึกไง เช้ามาหน้าเราก็ใส่เลยไม่ต้องมักนงมักหน้าให้เปลืองตังค์ ทุกคนมา เร็วเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว นี่เท่าไหร่เดี๋ยวสี่ทุ่มแล้วโอ้ทำไมเดี๋ยวนี้ง่วงนอนอ่ะดีเนาะง่วงนอนไวก็จะได้แบบโอ้โห ผิวพรรณก็จะได้ผ่องใสเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล โอ้ เดี๋ยวก่อนขอกินน้ำก่อนหมดแล้ว โอ้ยลูกดิฉันนะเดี๋ยวนี้ลูกดิฉันไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยนะดิฉันต้องกลับมาไลฟ์ใหม่แล้วพลังตกไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์นานมันมันไม่ได้ เดี๋ยวต้องลุกมาไลฟ์ทุกวันละวันละนิดละหน่อยละหน่อยละนิดเนาะทุกคนค่ะเห็นกดกันสะบั้นหันแหลกเลยนี่ค่ะกดกันสะบั้นหันแหลกเลยยลีเห็นนะ ยลีเห็นนี่กดกันสะบั้นหันแหลกเลยนี่เซรั่มเนาะนี่เซรั่มจะเป็นแบบนี้ นี่นี่นี่ หน้าเปลี่ยนไปจริงเหรอดีหรือไม่ดีคะคุณคุณหัวใจสีชมพู ดีหรือไม่ดีคะ คนเราต้องเปลี่ยนนะเหมือนเราเปลี่ยนชุดไง เราต้องไม่ใส่ชุดเดิมนะตลอดนะ เนาะ ดีหรือไม่ดีลูก รอคำตอบเร็ว เร็ว เร็ว ดีหรือไม่ดีลูก ถูกใจใช้เลยดีไหมลูก อะไรนะลูก ก็ดีค่ะแต่คิดถึง เรื่องเก่ามากคืออะไรอะลูก คิดถึงเรื่องเก่าคืออะไรลูกห หนูต้องเข้าใจนะแม่อายุหกสิบ แม่อายุหกสิบนะ เหมือนละบ้านน่ะ แม่นี่เหมือนบ้านนะ บ้านที่แบบสร้างมาหกสิบเอ็ดปีนะลูกมันจะต้องมีรอยร้าวนะผ้าม่านเนี่ยมันจะต้องเก่า นะลูก โซฟาบางตัวก็ต้องทิ้งหรือ มันขาดก็ต้องไปซื้อมาปะใหม่หรือ เปลี่ยนเลยแม่ก็เหมือนกันลูก จริง แม่ก็เหมือนกันนะลูก เพราะอะไร แม่ก็เหมือนบ้านเก่านะลูกนะที่แม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะลูกนะ จริง นะ ร่างกายของแม่ก็เหมือนกัน แต่ถ้าแม่เนี่ย โอ้ยไม่กินอะไรเลยกินข้าวเป็นหม้อๆกินน้ำพริกปลาทู กินผักเยอะๆ แล้วก็มีอะไรก็กิน เพราะว่าอายุหกสิบเอ็ดแล้วว่าจะอยู่ได้ที่สักกี่วัน แม่ ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะลูกเลยว่า จะตายวันไหนไม่เป็นไร จะกลับบ้านเก่าวันไหนไม่เป็นไร แต่ทุกวัน ไม่เป็นไร แต่ทุกวันที่มี มีผมที่เป็นแบบนี้ มีผิวที่เป็นแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าความสุขลูก ความสุข ความสุขจริงๆ แม่บอกเลยมันคือความสุขของแม่ ที่ได้เห็นหน้าตาตัวเองในตอนเช้าๆ ที่ได้ลุกขึ้นมาแต่งตัว ได้ลุกขึ้นมาเขียนคิ้ว ได้ลุกขึ้นมาปั่นมัน ค่ะได้ลุกขึ้นมาปั่นมันค่ะ ได้ลุกขึ้นมาปั่นมันคาร่า เองมีความสุขที่ กลายเป็นคนแก่ที่ไม่ต้องมีภาระคือคือคือไม่ใช่ ไม่ต้องเป็นภาระของใคร ไม่ใช่ไม่มีภาระพูดผิด จริง เพราะอะไร เพราะความที่เราอายุเยอะแล้วเราดูแลตัวเองเนี่ยมันทำให้เราอะได้งานน่ะ โอ้ย ได้งานเป็นพรีเซนเตอร์นะทุกคน ตลกไหม แต่ถ้าเราไม่ทำล่ะ แล้วเรานอนอยู่ แม่เอาเราเกิดมาอะคุณยายเป็นคนต่างจังหวัดคลอดแม่สี่บาท ฉีกว่าถุงห่อนะจ๊ะแม่ไม่ได้ห่อด้วยแพมเพิร์สนะฉีกว่าถุงห่อ บ้านไม่มีห้องน้ำมาทุกคน แล้วแม่ต้องตะเกียกตะกายไหมล่ะจ๊ะฮะไอคนที่บอกว่าลำบาก ไอคนที่เจอวิอะไรนะวิกฤตของชีวิตไอคนที่แบบ โอ้ยัง โอ้ไม่อยากจะเล่า ไม่อยากจะเล่าค่ะ ไม่อยากจะเล่าเลย เกิดในดินแดนตำบลเล็กๆอำเภอเล็กๆ ไม่มีไฟฟ้า มันทรมานขนาดไหนหุงข้าวด้วยฟืนนะคะ แค่นี้ แต่เราเดินทางมาขนาดนี้เพราะอะไร น่ารัก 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 น่ารักดี